I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลกับแมนยูทำศึกแดงเดือดนอกสนามหลังกำลังขับเคี่ยวล่าลายเซ็นชาลส์เดอะแคตาแลเด็กมหัศจรรย์ของเบลเยียมเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้สโมสรลิเวอร์พูลนะครับของพวกเรากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเตรียมทำศึกนอกสนามอีกครั้งหลังตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของชาลเดอร์แคตาแลเด็กมหัศจรรย์ชาวเบลเยียมซึ่งเป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางจากสโมสรคลับบรูกทีมดังในลีกเบลเยียมเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้หรือไม่ก็ซัมเมอร์ปีหน้าหลังจากที่ตอนนี้กองกลางในวัย 20 ปีรายนี้กำลังได้รับโอกาสลงยืนจับคู่กับเควิน เดอบรอยน์ในเกมเนชั่นลีกให้กับทีมชาติเบลเยียมในช่วงเกมทีมชาติที่ผ่านมานะครับโดยเดอแคตาลานะครับถือเป็นนักเตะที่เป็นผลผลิตโดยตรงของสโมสรคลับบรูกหลังจากก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะเยาวชนและติดทีมชุดใหญ่ของคลับบรูกในวัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นโดยเจ้าตัวลงสนามไปแล้ว 84 นัดยิงได้ 11 ประตูกับ 13 แอสซิสต์ซึ่งถือได้ว่าเป็น 2 ฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากสำหรับตัวนักเตะที่มีอายุไม่ถึง 20 ปีรายนี้จนทำให้นะครับณตอนนี้เดอแคตาลานะครับกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมในทั่วยุโรปเลยนะครับโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตามรายงานจากลิเวอร์พูลโคโดยอ้างอิงจาก Daily Express ระบุว่าในเวลานี้สโมสรพรีเมียร์ลีกอย่างน้อยถึง 3 สโมสรกำลังให้ความสนใจในตัวของชาเดอร์คาตาลานั่นก็คือลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลโดยจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือระบุว่าเดอคาตาลาที่ยิงไปแล้ว 4 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จากเกมทั้งหมด 13 เกมในฤดูกาลนี้กำลังจะถูกขายออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้านั่นเพราะสโมสรคลับบรูกคงไม่สามารถต้านทานเม็ดเงินจากทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอน แต่ก็ยังไม่มีรายงานอ้างอิงออกมาว่าต้นสังกัดของเดอแคตาลาจะตั้งราคานักเตะรายนี้เอาไว้ที่เท่าไหร่แต่เชื่อได้ว่าราคาขายนักเตะรายนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 25-30 ล้านปอนด์อย่างแน่นอน โดยลิเวอร์พูลของพวกเราก็ถือเป็นสโมสรล่าสุดที่กำลังให้ความสนใจในตัวของเดอแคตาลามากเป็นพิเศษและต้องการนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมโดยด่วนโดยทางแมวมองลิเวอร์พูลก็ไปซุ่มดูฟอร์มของเดอแคตาลาบอกว่ามีความสามารถมากสำหรับเด็กคนนี้ว่าจะกลายเป็นเควินเดอบรอยน์คนใหม่ของวงการได้ในอนาคตเพราะนักเตะรายนี้สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงกองกลางในสนามไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งปีกตำแหน่งกองกลางตัวคุมจังหวะเกมหรือแม้แต่กระทั่งเพลย์เมคเกอร์ตัวจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกทั้งยังมีจุดเด่นเรื่องของลูกยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่มีอยู่ภายในตัวของเควินเดอบรอยน์และลิเวอร์พูลเองก็ไม่อยากพลาดนักเตะดาวรุ่งที่มีความครบเครื่องขนาดนี้และณตอนนี้พวกเขากำลังให้ทีมงานเจรจาติดต่อไปที่เอเย่นต์ของนักเตะแล้วเพื่อพูดคุยกันดีลนี้ในเบื้องต้นโดยทางด้านมาร์คเดกลีเซ่นะฮะซึ่งเป็นอดีตนักเตะทีมชาติเบลเยียมก็มาชี้แนะให้เดอแคตาแลว่าผมอยากให้ตัวของนักเตะรายนี้ย้ายออกไปค้าแข้งในระดับทีมกลางๆหรือทีมที่มีลุ้นตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเสียก่อน มันจะเป็นการตัดสินใจที่ดีกับตัวเขามากที่สุด เพราะตัวเขานั้นจะได้วัดความสามารถและฝีเท้าของตัวเองว่าอยู่ในระดับไหน จากนั้นเมื่อเขาประสบความสำเร็จกับทีมระดับกลางๆแล้วก็การย้ายไปประสบความสำเร็จกับทีมยักษ์ใหญ่ มันก็จะไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไป ผมยกตัวอย่างในกรณีของเออร์ลิง บลอส ฮาแลนด์ว่าเขาเป็นนักเตะที่ฉลาดมากที่เลือกย้ายมาเล่นในทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ไม่ใช่ทีมระดับท็อปของลีกซึ่งมันก็ไม่สามารถสร้างความกดดันให้กับตัวเขา และเมื่อเขาโชว์ความยอดเยี่ยมในสนามได้ และรู้ตัวว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับทีมยักษ์ใหญ่ เมื่อถึงณตอนนั้นการย้ายไปเล่นในทีมที่เขาต้องการนั้น จึงไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไป ดังนั้นเดอเคตาลาควรศึกษาเส้นทางการเติบโตของเออร์ลิง บลอส ฮาแลนด์น่าจะเป็นการดีที่สุด ฟานไดค์แฮปปี้ยิงในทีมชาติรอบ 2 ปีกว่า เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์สุดแฮปปี้ที่ทำประตูให้กับนำทีมชาติฮอลแลนด์ได้ครั้ง หลังเว้นวรรคไปนานถึง 2 ปีกว่า ฟานไดค์นะครับโขกประตูเปิดหัวในเกมที่กังหันลมทีมชาติฮอลแลนด์เปิดบ้านเอาชนะ ยิบรอยต้าไป 6-0 ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกกลุ่ม G เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยประตูนี้เป็นประตูแรกของเวอร์กิล ฟานไดค์ที่ทำได้ให้กับทีมชาติฮอลแลนด์นับตั้งแต่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามอีกครั้ง และเป็นประตูแรกนับตั้งแต่ที่ทำประตูใส่เบลารุสในศึกยูโร 2020 รอบคัดเลือกเมื่อเดือนมีนาคมในปี 2019 หลังจากจบเกมแนวรับลิเวอร์พูลเปิดใจว่าผมภาคภูมิใจกับทุกคนในสัปดาห์นี้ เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่ทำประตูได้หลังจากเวลามันผ่านมานานมาก หวังว่าเราจะสามารถเข้ารอบสุดท้ายในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบหน้านะครับ มาติปชี้โกนาเต้มีแววกำลังปรับตัวได้ดีกับลิเวอร์พูล เจอมาติปนะครับกองหลังของลิเวอร์พูลสโมสรในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษยืนยันว่าอิบราฮิมาโกนาเต้กำลังปรับตัวให้เข้ากับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม หลังย้ายมาร่วมทีมเมื่อ 4 เดือนก่อน ตามการรายงานจาก This is Anfield เซนเตอร์แบ็กในวัย 21 ปีย้ายจากบาเลซิกมายังถิ่นแอนฟิลด์ได้ค่าตัว 36 ล้านปอนด์และเจ้าตัวก็มีโอกาสลงเล่นกับทีมมาแล้ว 2 นัด ในลีกที่เอาชนะคริสตัลพาเลซ 3-0 และในศึกคาราคัพที่บุกถล่มนอริชซิตี้ 3-0 เมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาแม้ว่าโกนาเต้จะยังไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องในช่วงแรก แต่มาติกก็บอกว่านักเตะรายนี้กำลังไปได้สวยในการปรับตัวเข้ากับทีม อีบูกำลังตั้งหลักได้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม มันเป็นเรื่องดีที่ต้องใช้เวลาเสมอในการที่จะปักหลักกับทีม รวมถึงเรื่องการสื่อสารกันในแผงเกมรับ มันจำเป็นต้องใช้เวลาก่อน ที่ผมจะรู้ว่าเขาจะตอบสนองอย่างไร และเขารู้ว่าผมจะตอบสนองอย่างไร เราได้ร่วมซ้อมด้วยกันหลายครั้ง และมันต้องใช้เวลาเหมือนกันในการเล่นกับนักเตะใหม่ๆ แต่เขากำลังไปได้สวยเลยทีเดียว มาติปกล่าว สื่อเลี่ยนยกลิเวอร์พูลเต็ง 2 ตามหลังเปเชคว้าฮาแลนด์เสริมเกมรุก สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถูกยกให้เป็นเต็ง 2 ที่มีสิทธิ์จะคว้าตัวเออร์ลิง บอสฮาแลนด์กองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค โดยดาวยิงทีมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับมีค่าสัญญาอยู่ที่ 75 ล้านยูโรตามที่ระบุเอาไว้ในสัญญาฉบับปัจจุบันและจบฤดูกาลนี้ทำให้มีข่าวว่าหลายสโมสรกำลังจับตามองและพร้อมที่จะทุ่มเงินคว้าตัวไปร่วมทีมอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลเอโคได้อ้างรายงานจากตุตโตสปอร์ตที่ระบุว่ามีเพียงแค่ 3 สโมสรที่มีสิทธิ์ที่จะได้ตัวกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ในวัย 21 ปีในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริด 3 ทีมจาก 3 ลีกใหญ่ของยุโรปโดยสื่ออิตาลียกให้เปแอสเชนั้นมีโอกาสสูงถึง 50% ที่จะปิดดีลนี้ได้สำเร็จตามมาด้วยหงส์แดงและราชันชุดขาวเป็นที่2ร่วมโดยมีโอกาส 25% เท่ากันนะครับ โดยฮาแลนด์นะครับถูกระบุว่ามีค่าตัวสูงถึง 150 ล้านยูโรโดยเว็บไซต์ Transfer Market Web ซึ่งในฤดูกาลนี้เขาก็ยิงไปแล้วถึง 11 ประตูจากการสนาม 8 นัดทุกรายการโดยเป็นการยิงในศึกบุนเดสลีกาไป 7 ลูกและการลงสนามเป็นแค่ 5 นัดเท่านั้นเองนะครับสุดยอดจริงๆ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 12 กันยายนนะครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories to come.